โอ้เสียงดังกึกก้องเอา
อุ้ย
แกเบิ้งไง
นี่
นี่เหลืองแหงมานครับผม
โอ้ โหโอ้
เหลืองอุย
ไกลเนาะนี
นี่
จ้า
เป็นจังใจ
งามงาม
ครับผมนี่ตัวกบ <laughs> อ่ะ นี่ว่าเราตัวสิตัวใหญ่
นี่ เฮ้ยนั่นนั่น
เอา นี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพวนเสาเดือนอีสานมานาพาลุยครับผมวันนี้พอกันช่วงบ่ายๆเนาะ
ค่ะ
มารอบังกบไงคือเก่าครับผม
ค่ะ
หลุนบ่ฝนเสาเดือนนะครับผมวันนี้สิหมานบ่หมานเนาะ มาทางเขต อำเภอ ขุขันธ์นะครับผม
แม่นค่ะ
มาใกล้แน่พี่น้องมื้อนี้ ลุ้นกันครับผมหมานบ่หมานเนาะ ไปลุ้นกันเลยครับผม อ่ะพี่น้องประเดิมไงแหลกแหกหมานครับผม
อืม
โอ้ ยาง ไงงามงามเลย
แม่นจ้ะ
ไม่ไป
อุ้ยจะเลื่อนก็ลืมถุงมืออีกแล้วเด้อค่ะซักไว้ ก็บ่ได้เอามาคือเก่า
อุ้ย
โอ้
เดือด
ดินดีดินดี
ดินดีดินงามโอ้
งาน
เลือกเลย
จับเลยได้เด้อ
เอาเลยเลย
นี่
นี่เหลืองแหงไม้ครับผม
โอ้ โหโอ้
เหลืองอุยหุยพี่น้อง
เดี๋ยวฮะ
อากาศสุดยอดคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
อากาศจังสีเหมาะกับการหว่านแหครับผม
<laughs> สุดยอด
หาลงน้ำ
แม่นค่ะ
ไก่ละครับผม พาสุเดือดไปหาหว่านป้าเลย
ถุงมือ
ฮอนโพด
ลืมถุงมืออีกแล้ว
ของง่ายงามแล้วครับผม คูรู้เลยพี่น้อง
เสียง อย่าคอแห้งเขาจะโดด เอาให้ละไอ้
ลูกโอ้
นู่มาพี่ไอ้
ยมีไผบังแดดเด้
โอ้ เอาไปให้บ้างเองเขาบอก
เอาฮะ เปลี่ยนทางมาด้วยครับผม
โอ้ย
ได้ลุ้นน้ำกัน โอ้ยหอนแท้หอนแห้งอากาศมือนี้
อ่อนเป็นลมแล้ว
อุ้ยไงจริงๆด้วยด้วย
ไงก็สิ
โอ้ลึกคัก
โอ้
โอ้โหี
ป บ
อุ้ยไงลึกแห้ง
โอ้ไงเติบ
โอ้
โอ้ยบ่มีแหงงัด
ไงลึกแห้ง โอ้กูรู้ยุกลึก
นั่น
อุ้ยตรงหน้าไปเลย
นั่นจ้ะ
กูรู้เลย
มา
เอาจับขึ้นมาเลย
เห็นบ่
ไก่แห้ง
ไกลเนาะนี
น่
จ้า
ี่ เป็นจังใจ
งาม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 
นี่
อยู่อยู่
เดี๋ยวโชว์กล่องพี่น้อง
โหจวกเลย เฮ้ยที่สองโต
ตัวที่สองหาจนหอบแหบ
มาจนว่า
แดดหอนแห้งมาช่วงบ่ายแดดหอนแห้ง
มี
มาแต่เช้าก็ติดธุระเนาะ
จ้ะ
สองแต้มแล้วครับผม
เดี๋ยวเขาหมานช่วงบ่ายกับบ่จักดอกเนาะ
อีกไงหนึ่งครับผม
ว้าว
โอ้เสียงดังกึกก้อง
งานทั้งเบีย
ลงไปจุ่มเลย้
อู นอ้าย ฮะ
มันแดดนะเขาเรียก ยังบ่เห็นเลย โอ้ฝุ่นโอ้ตัวงามตัวละ
งามอยู่
โอ้
เฮ้ยนั่นนั่น
เอา นี่ ยังสิไหวสำสาวเดือน
กำลังสิคูบเอาเอง
เป็นจังใจ
เป็นจังไดล่ะนี่ กำลังสิคูบเอาเอง ตั้งรักบ่ทันเลย
เป็นหันหนากมาพอดีเด้
แม่นค่ะ ได้ปนหนึ่งแล้วจ้า
เอา ใส่ปนหนึ่งละใส่ผักกระเด้าครับผม
มื้อนี้สิได้ปนหนึ่งหรือสิได้ขัวหรือสิได้จั่งใด
รู้สึกเมื่อยเร็ว
เมื่อยแดดแห้งค่ะ
มันแดดเนี่ย พอแต่ห้อยออกพี่น้องจุงปุง ออกหลายหลาย ไม่มางามเลย จะไว้ออกสิอยู่ไซบ่านี่ทงบักใหญ่เลยเป็นพันไร กบติดออกพี่น้อง ได้บอลละเดือน ลงน้ำบ่ ได้บ่
จ้ะ
โอ้
นั่น
โห
เปื่อนหมด
ล้างน้ำออก โอ้นี่นะห้อยง่ายเพิ่นนี่
นี่แม่นจ้ะ
โอ้ยมางามนี่
เสียบกึบเลย
โอ้ง่ายมางามนี่เด้นี่
นี่จังไดบุ
โอ้ยเป็นแสนเอง
คิดว่าแต่บ่อยู่
ใจฟาง
แม่นค่ะไต่ฟางเปิดไปนี่ห้อยเปิด
โอ้ตัวงามเลย
จ้า แต่ตัว
ยันไม่มีน้ำเนาะมีต้มน้อยๆมองดิ
สี่ตัว
พูดน้ำไหลทั้งปุ่นนี่
มีน้ำ วุ่นอยู่ทั้งหมด มันบ่โดดไปนั้นเพิ่นโดดไปนั่น เขาทาอยู่
พี่น้อง พอสองไงเลยครับผมติดกันเลย
ว้าย
นี่ให้ไงหนึ่งเดือนบอกก่อน
นี่จ้ะ นี่
นี่ดี
อยู่บ่ล่ะ
ให้ละ
อันนั้นเด่นดังกบบ่แม่นบ่น่ะ
แมนบ่ล่ะ ให้ เออแมนอีหลีเอง ว้า
นี่
มีแต่หีต้ม
เอาเลยเด้อค่ะ
เอาเลย
โอ้ย นี
โอ้ยกำลังลง่ไงเนาะ
ตัวหนึ่งจ้า
พี่ไงหนึ่งพี่
หาอยู่ในไอ้วะ
ตรงนั้นนี่ เห็นบ่
หาย คือหูมาพี่อู้พี่ไอ้
นี่ไปปุ่นเห็นบ่
พี่โอ้ลูกถอยละถอยละถอยละ
ว่า ปุ่นลงไปในต้มโอ้ยกำลังไง
โอ้ย แม่นค่ะมันกำลังไงเอาเลยได้
กำลังไง เอาเลย
นี่
ไงคู่อีกแล้ววันนี้
รุ่นเดียวกันเลยดูดิ นี่จ้ะ ตัวนี้แม่นอีกบ่นี่
แมนบ่ ห้อยดุดบ่
เอ้ยมือเนาะ
เออ
ข้างหลังก็
เป็นหลังน้ำบ่พูด โอ้สองไงติดกันเลยพี่น้อง เนียมยาแข้งขันพอสังเกตดีๆเป็นต้ม ต้องสังเกตดีๆเนาะเรือนเนาะ
แม่นดูเบิ่ง
เบิ่งยากแห้ง สองไงเลย
สองตัว
ไงคู่
ติดกัน ในคู่
น่าจะตัวใหญ่เนาะกบเถ่าเนาะ
แม่นอู้เบิ่งมือ มือบ่สกปรกแฮง
เอาให้มันครับผม อยู่ที่กันยาวๆพี่น้องมื้อนี้ พอแล้วพี่น้อง ตัวนี้เขาเอาไงคูด้วยครับผมพูดไก่เสาเลือดเลย
ก็เป็นคู่คันบ่ออกก่อนตัวนี้
นั่นห้อยออกครับผม
นี่ ว้าว นี่จับเลย
งานแต่ละเสดือนหาย นี่ต้มนี่ละ
ว้ายเดี๋ยวขวดแล้วตัวไอ้
ห้อย ออกใหญ่จ่อย สู่แดดสู่ฝนขนาดครับผมมื้อนี้แดดฮ้อนคักขนาดเลย เบิ่งผมมีหมมีบดเลยฮ้อนคัก
ทนแดด ยี่ห้อยังเอ่ยอีสานบ้านนาพะลุยทนแดด
อีสานบ้านนาพาลุยทนแดด
ยี่ห้อทนแดด
ย่อทนแดด หลุดในกันยาวๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม
โอ้โหเลย
โอ้ไงน้ำเลยเนาะ
เพิ่น แม่นจ้ะ น่ะ
โอ้มีดีเองเนาะ
แม่นกบบ่
แมน
เฮ้ยเบิ่งดีๆเบิ่งอ่ะ
เย้กบนั่นแหละนั่น แมนจับขึ้นมามันสิดู
เสียว อู้ใหญ่ขึ้น
เย
เรียกว่านักเนี่ยมั้ยใหญ่
้ มันเป็นข้างโคกดอกกบนั่นแหละนั่น
เออ
เย้ แมนเช้าเดือนนี่
โอ้ย เสียวเนาะ
ข้างโคกประยานยังข้างโคกมันมีฟันดอก
บ่แม่น มันหนักเนียมบ่ย่านดอกค่ะมันหนัก
บ่
ขีดจะเนียม
มันต่อเนื่องครับผม เราเดินพอแล้วครับผม
นะคะ
ให้ละเสดือน
เปิดเคลียร์ปุกเลย
โอ้
นี่
งาม
นั่น
เราลงไงเลยที่นี่
แม่นค่ะ
จับเลย
ป้าไปเลย อุ้ยเพิ่นขึ้นมา
นี่ โอ้ขึ้นมา
แม่นจ้ะ
ไงเลย
โอ้เพิ่นขึ้นมาหายใจ
มันรัวๆครับผม พอแล้วครับผม
ไงอยู่ไงบอกหอยของแข็ง
ไงบอกหอยของแท้เขาเดือนมา
อันนี้อยู่ เด้อเด้อจ้ะเด้อ
นี
นะ
่ เอาหอยมาอยู่ไว้ทั้งเครื่องเฉย
เอาเลยเด้ออ้าย ดีจ้ะ
นี่
นั่น
มารัวๆต่อเนื่องเลย
ไงบอกหอยของแท้เลยอ้าวอ้าว
เอ้า แม่นี่ก็บอก
แม่อีกแล้วบอกเบิ่งแน่
ไปแล้ว
ดูบ่อ้าย
ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้เพิ่นนี่ละเพิ่นเด่นเนาะ
เอาเสลือนพออีกแล้วครับผม ป๊าดโอ้ โอ้นี่มันงามเลยตัวนี้
ไอ้มั้ง
โอ้ติดสาน้ำเด้อเสลือน
อุ้ย
โอ้
ปุ่น
โหนั่นนั่นนั่นเห็นบ่
อุ้ย นี่ บ้านได้เปิดเลย
เพิ่นหัวอยู่รอสาได้นี่
นั่น
โอ้ไงมันงามเลย
แม่นจ้ะตัวเดียวบ่
โอ้ไงเลิกจนวะ
อ่านใจเลย ปึ๊บเลย ไม่ต้องเปิดลึกเลยเลดโดดมาหาเลย
หมานคักเลยเจ้าเดือน โอ้10ผ่านอีกแล้ว
มีแต่ หัวหน้าเขียวหมอ
<laughs> น้องขอสองไงพร้อมกันเลยครับผม อีกไงหนึ่งด้วยครับผม
อันนี้ปูดงามเกิน
ปูดงามแห้งเนาะไป
นี่บางแดดให้
นี่ครับผมปูดงามแห้งนี่
นี่เบิ่งห้อยเป็นทางไปนี่
ใช้อยู่ใส่ไงหนึ่ง
พี่จ้ะฮะ
อ่ะ
เรื่องพี่
ไงฝุ่นกันเนาะ
นี่ค่ะ ดูบ่ดอก ดูบ่บุ
อย่าคือวางจ้ะเนาะ
เปิด คลุกนะ ไห้ เอา ให้ พี่มองบ่ โอ้พี่
หาไงกบกบพอจะคอเอา เดี๋ยวจะหยัง
โอ้ย
อู้ไงกบลึกนี่
ไห้แม่น
ครับผม
จ้า
อู้ลึกเถอะเลือด อู้ลึกลึกอู้
เอาเลยเด้อ
เอาเลยจกเลย นี่ครับผมนี่ตัวกบ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นง่ายคุณครับผม มันๆครับผม
แห้งตา
ครับผม อ่ะเบิ่งไงนี่ครับผมงาม นี่คุณตาไปไหนครับ
บ่
อ๋อครับ นี่ไงงามครับผมกูรู้เลย อู้เสียงดังกึกก้องเอา
อุ้ย
แกเบิ่งไงบอสะเดือน
นี่
อ๋อคุณตาก็มาเบิ่งน้ำอ๋อ
หลุนนำเด้อตา
ไงนี่ของแท้ครับผม
ให้ล่ะคือ
นี่
อุ้ย
อู้ยังแห้งบุ
ว้าอยู่นี่เอง
ขึ้นมาดินั่นไงเลิกแท้แล้วแต่ขึ้นมาเถอะ
นี่สิได้แล้วได้นี่
เอา
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วนั่นเห็นบ่ ปีทั้งปีครับผม
อุ้ยบักลึกเลย
อู้เลิกแห้ง
เนี่ยเบื้องข้างเพิ่นเดอะเดี๋ยวหน่อย
เบิ่งฟ้าไงครับผม เอาเด้อ
เลยอายระวังเด้อสานะคะ
แดดที่บัดนี้ก็
เอา
แดดส่องที่ครับต้องแดดก่อน
อ้อมอยู่นั่นละ
เอาแดดก่อน เอาเสด็จเดินงามๆมานี่
ตาเด้อเตรียมคุบ
ตาโดดคุบเด้อตาเด้อ โดดออกแท้แล้ว พูนเอาจับขึ้นมาเลยเสด็จนั่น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 
นั่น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 
นี
นี่
ว่าละตัวสิตัวใหญ่
่ เบิ่งปูดเพิ่นก็หูเนาะค่ะ
ใหญ่หลี โอ้ใหญ่โคโลเลยพี่น้องตัวนี้
เบื่อน
<laughs> เอาไปล้างน้ำซะก่อน อ๋อหมานแล้วครับผม จะให้ติดกันเลย เอาล้างน้ำก่อน โอ้สองไงไก่กันเลยวันนี้ได้สองไงไก่กันหลายแห่งสุดเดือนเนาะ ได้สองไงติดกันหลายแห่ง
แม่นค่ะเดี๋ยวเป็นครูเป็นครูเลย
เป็นครูหลายแห่งหลายไง
อย่าเบาดิล่ะ มันมีนำอยู่
มาแล้วครับผม หอนแห้ง เอาแห้งคักเลยมัน เสาเรือนพออีกแล้วครับ ให้เสาเรือน
เดี๋ยวห้อยเพิ่น หมุนอยู่เคี่ยวมาแบบพึบ
ยังหมุนอยู่
กลางแดดเลยเด้อจ้ะ กุ้ย จะหัก
เดี๋ยวตัว กบรุ่นใหม่เนาะ
กบรุ่นใหม่
โอ้10ผ่านแล้วพี่น้อง
แม่นค่ะ
10เท่าใดละบุ
โอ้โหดูนี่ประมาณอยู่
ประมาณขนาดนี้ อ่ะจะเลื่อนกลับบ้านเถอะ
นะคะ
เมื่อยแล้วล่ะ
สิเป็นลม สิเป็นลมเป็น10ๆรอบ
แดดแห้งเนาะมื้อนี้เนาะแดดแบบสุดยอดเลย
แม่นค่ะ
ฮ้อนขนาดเลยมื้อนี้ จะได้ยอดมันเฮา
นี่
10ผ่านอีกแล้วครับผม
จ้ะ
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนแดดก็ฮ้อนแห้งแห้ง
หาจนอ่อมเนาะบ่ได้อยู่เจเดียวผมสะหน่อยเนาะ
ได้อยู่หมองสะ ไปกำบานเนาะ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นลมแหละ